สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะพาพี่น้องมาชม สิบล้อดำสองเพลา อีซูซุเดก้า สองร้อยเจ็ดสิบ แรงนะครับ ปี สี่ห้า นะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ เกียร์ แซด เอฟ คันนี้ลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ ใช้เงินดาวน์น้อยนะครับ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ข้างปั๊มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมติดต่อสอบถามได้ครับ รถสวยๆที่ร้านนะครับ เรายังมีอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวพามาชมกันเลยครับ สภาพพร้อมใช้งาน ออกรถที่ร้านนะครับ เรามีฟรีแบตเตอรี่ใหม่ สอง ลูกเช็คระบบเบรกระบบไฟ เช็คระบบดัมเช็คจุดรั่วซึม เช็คระดับของเหลวให้ฟรีพร้อมใช้งานนะครับผม ลูกค้าที่สนใจโทรสอบถามได้นะครับ คันนี้มีระบบลากพ่วงนะครับ หรือลูกค้าต้องการแบบเป็นพ่วงก็มีนะครับผม ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รถพ่วงก็เราก็มีอีกเยอะครับ สภาพสวยๆครับ ยางเรเดียนนะครับ ยาง ยางดีครับสวยมากครับ คันนี้ จัดว่าหล่อครับ ภายในครบ ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้พี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เดินทางปลอดภัยธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ โชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยๆครับผม สวัสดีครับ